สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว Router WiFi 4G นะครับ เป็นตัวนี้เลย TP-LINK นะครับ MR6400 ตัวนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากคือเวลาเราไปแคมปิ้งอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ ไม่อยากใช้ 4G ของมือถือนะครับ ก็เลยไปดูว่าตัวนี้มันเสถียรกว่า Pocket Wi-Fi นะครับ เป็นตัวนี้เลย TP-LINK รองรับ 4G ความเร็วที่ 300 เมกะบิตนะครับ 300 เมกนะครับ ก็คืออยากลองตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูของ Pocket Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็ เราก็แปลงไฟ 9 โวลต์ใส่ก็ได้ครับ ตัวนี้จะเสถียรกว่าตัวไฟ ตัวไฟจะได้ประมาณ 10 device นะครับ แต่ตัวนี้ได้ 32 device แล้วก็สามารถ มีเป็น Wi-Fi ของ guest หรือผู้ใช้ทั่วไปได้ แล้วก็สามารถบล็อก เป็น IP บางตัว หรือว่าเป็น device บางตัวที่เราไม่ต้องการให้เชื่อมต่อก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็รองรับซิมการ์ด TrueMove AIS dtac ทั่วไปครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมี เป็นตัว Router ครับ นี่ครับตัว Router ก็จะประมาณนี้ครับ สีดำด้าน สวยดีครับ นี่นะครับ ก็จะมีพอร์ตแลน 4 พอร์ตครับ แล้วก็พอร์ต WAN 1 พอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็น power นะครับ ถ้าเราอยากไปแคมปิ้งเราตัวนี้ไปก็ได้ครับ แต่เราต้องไปซื้อตัว USB 9 to 9 โวลต์นะครับ มาใส่ตัวนี้ คือแล้วแต่สะดวกครับ บางท่านก็บอกว่า Pocket Wi-Fi ดีกว่า แต่ตัวนี้จะเสถียรกว่า Pocket Wi-Fi นะครับ เท่าที่ดูมานะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องยังไม่โฟกัส นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับอะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับ ตัวนี้เลยประมาณนี้ แล้วก็จะมีเสามาครับลำดับแรกเราก็ใส่เสาเข้าไปได้เลยครับ ใส่เสาเข้าไปเลย ก็หมุนหมุนหมุนใส่เสาไปนะครับ แล้วก็ใส่อีกหนึ่งตัวครับ ก็ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ ใส่เสาเสร็จเราก็พับขึ้นได้ คือเสาตัวนี้ก็หมุนได้ หมุนระดับได้นะครับ คือถ้าเราไปแคมปิ้งก็ไว้ในรถหรือว่า เอาไปตั้งตรงที่เราแคมปิ้งก็ได้ครับ แต่อาจจะไม่สะดวกเหมือน Pocket Wi-Fi นะครับ แต่ผมว่า น่าจะเสถียรกว่าครับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับเราก็ได้มาแล้ว ก็จะมีเป็นตัว คู่มือทั่วไปครับก็การใช้งานทั่วๆไป ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอ่านกันครับประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะแถมตัวนี้มาด้วยนะครับสายแลนครับ สายแลนประมาณ1เมตรครับผมสายแลนทั่วๆไปประมาณ1เมตรครับไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ข้อดีของ TP-LINK ก็คือจะมีแอปนะครับเราสามารถดูแอปได้มอนิเตอร์ได้ตลอดครับ เราสามารถมอนิเตอร์ตัวเราเตอร์เราได้ว่ามีใครเชื่อมต่อบ้าง สัญญาณเน็ตเป็นยังไงหรือว่าใช้มากี่เมกแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็อันดับต่อไปเราก็จะใส่ซิมการ์ดนะครับใส่ซิมการ์ดเข้าไปเลยซิมการ์ดของเราก็เป็น True Move นะครับ True Move เราก็จะใส่ไปตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้เลย ใส่เข้าไปเลย นี่ครับเราก็จะใส่เรียบร้อย แล้วก็ตั้งไว้ ทีนี้เราก็จะเสียบ นี่นะครับเสียบเชื่อมต่อได้เลย เชื่อมต่อนี่นะครับเสียบใส่แล้วก็ ทีนี้ก็เอาสายมาใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวนะครับปลดสายนิดนึงมัน ค่อนข้างแน่นไปหน่อย นะครับ นี่ครับแล้วก็เสียบได้เลยครับ เสียบมาอันดับแรกคือไฟจะติดนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นไฟ power นะครับ ไฟ power จะติดก่อนแล้วก็กระพริบแล้วก็จะเป็นตัว Wi-Fi ครับ เดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือกำลังกระพริบกระพริบครับเปิดครั้งแรกก็จะช้านิดนึงนะครับ ถามว่ามันดีกว่า Pocket Wi-Fi ไหมมันก็แล้วแต่คนชอบครับตัวนี้ก็ เสถียรกว่าแน่นอนครับเรื่องความเสถียรแต่ว่าการพกพาก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าเอาตัวนี้มาลองก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ครับ Wi-Fi ขึ้นแล้วแต่ตอนนี้สัญญาณเน็ตยังไม่มานะครับต้องรอก่อน นี่ครับขึ้นสองอย่างแล้ว รอสักนิดนึง ก็รองรับที่300เมกนะครับปกติเน็ตก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะครับถ้า 4G ก็น่าจะใช้ได้สะดวกสบายดีครับ รอสักนิดครับตอนนี้สัญญาณยังไม่มานะครับ เราเสียบซิมเข้าไปแล้ว นี่นะครับนี่คือซิมที่เราเสียบเข้าไปนะครับ นาโนซิมครับ ใส่ได้เลย แล้วก็รอสักนิดนึงก็ นี่ครับเห็นไหมครับสัญญาณตอนนี้สัญญาณมา2ขีดอินเทอร์เน็ตมาแล้วครับ เดี๋ยว3ขีดครับเห็นไหมครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งค่าต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาบอกวิธีการตั้งค่านะครับ นี่คือสมมุติว่าเราเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ เปิด Wi-Fi มา นะครับรอสแกนนี้ครับ จะเห็นเป็น TP-Link 9940 นะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านแบบค่า default นะครับ default คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ 312 นี่นะครับ เป็นค่า default ของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เวลา reset ก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกรอกเข้าไปเลย นะครับ 312 211 46 นะครับ นี่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือมีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อย แล้วทีนี้เวลาเราเข้าไปคือ เราต้องโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่นะครับ แอปตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูในนี้ดีกว่า จะได้ง่าย คือถ้าโหลดแอปมามันจะใช้งานง่ายนะครับ นี่ครับ TP-LINK เห็นไหมครับ พิมพ์คำว่า TP-LINK แล้วก็โหลดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นใน iOS นะครับ ผมใช้ iOS ก็จะโหลดตัวนี้ครับ แต่ Android ผมไม่แน่ใจว่าใช้อะไรนะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ คืออันนี้ผมจะสาธิตในมือถือนะครับ ถ้าเป็นตัวคอมพิวเตอร์ก็เป็น 192.168.1.1 นะครับ ตอนนี้คือเข้ามานี้ได้เลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ รอสักนิดนึงอุปกรณ์ก็จะเชื่อมต่อ นี่ครับ ก็จะขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ เรากดเข้าไป มันก็จะเข้าระบบนะครับ แล้วก็เราต้องใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ รหัสผ่านใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บ เราก็มาตั้งชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับ พร้อมรหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมตั้งแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งก่อน ก็กดตามที่เราต้องการนะครับ แล้วแต่เราจะพิมพ์ว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ผมก็กดไปเลย ใส่เรียบร้อย กดปึ๊บ อินเทอร์เน็ตก็จะขึ้นว่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ก็โอเค ก็รอตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ ก็รอตั้งค่านิดนึงนะครับ ตั้งค่าเสร็จก็คือมันน่าจะรีเซ็ตนะครับ คิดว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับ รอตั้งค่านิดนึงนะครับ ตอนนี้ ใช้เวลานิดนึง ตัวนี้ก็ดีครับ คือมันเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็เวลาเราจะ เรียกว่าเวลาเราจะ มอนิเตอร์ดูว่าอะไรยังไง คือตอนนี้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะง่ายนิดนึงครับ นี่ครับ เราก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi อันดับที่2คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวใหม่ที่เราทำนะครับ ที่เราทำไป แล้วทีนี้เราก็จะมาเข้าระบบอีกรอบนะครับ คือเซตค่าของเราต่างหากอีก อันนี้คือกำลังเข้าระบบอีกรอบนะครับ นี่ครับนี่เข้าได้แล้วครับ กดเสร็จสิ้นเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาว่า นะครับให้ผูกบัญชีนะครับเห็นไหมครับ นี่คือถ้าเราไม่ผูกคือเราจะดูผ่านออนไลน์ไม่ได้นะครับเราก็ต้องกดผูกไปเลยครับกดผูกนะครับ แล้วก็กดผูกนะครับ นี่ครับมันก็จะ นี่ครับคือผูกเรียบร้อยคือเราสามารถดูผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เราก็จะมีให้ดูว่าใช้ข้อมูลไปเท่าไหร่แล้วก็จะมี เครือข่าย guest ก็คือเครือข่ายบุคคลทั่วไปสำหรับบุคคลภายนอกนะครับเราสามารถตั้งได้อีกรอบนะครับ แล้วก็ wireless ที่เราใช้ประจำคือตัวนี้เราใช้ได้เลยตัวนี้จะเป็น 2.4G นะครับไม่ใช่ 5 นะครับ นี่ครับคือสถานะก็จะขึ้นแบบนี้เลย เครื่องลูกข่ายก็คือมี1เครื่องก็คือเป็นตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับ นี่เราก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับมันก็จะขึ้นเลยสมมติว่าเราตั้งอยากตั้งเรากด นะครับมันจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ซึ่งชื่อแต่ละชื่อก็จะอ้างอิงจาก MAC Address นะครับที่มีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เราก็ตั้งเป็นสมมติว่าตั้งเป็น iPhone 13 เรากดนี่นะครับ iPhone 13 นี่นะครับ เรากดแบบนี้ นี่คือได้นะครับก็จะเปลี่ยนเรียบร้อย หรือเราถ้าเราไม่อยากให้เชื่อมต่อสมมติเอาตัวนี้ไม่อยากให้เชื่อมต่อเรากดบล็อกได้เลยครับคือ ตัว device ตัวนี้ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อของเราได้นะครับจะสามารถไม่สามารถเชื่อมได้เลยครับ จะเป็นการบล็อกไปเลย เครื่องมือก็คือจะเป็นการตั้งค่าทั่วไปของ เราเตอร์นะครับก็จะมีพวก ระบบอะไรต่างๆครับอันนี้คือลงรายละเอียดเยอะไปครับเดี๋ยวจะคลิปมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความเร็วนะครับเดี๋ยวลอง test ความเร็วให้ดูนะครับเดี๋ยวปิด cellular นะครับปิดบลูทูธ อันนี้คือผ่าน Wi-Fi นะครับมาลองดูกันเลย นี่นะครับกดเลยครับ นี่ครับ ping ก็ได้45ตอนนี้ไปได้ที่30เมกนะครับประมาณ30เมกก็ถือว่าไม่เลวร้ายครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็จำนวนผู้ใช้ในบริเวณนั้นนะครับมันก็ แปรผัน ตามการใช้งานครับผม นี่ครับอันนี้อัปโหลดอาจจะช้าหน่อยนะครับประมาณ5เมก อันนี้คือโดยประมาณนะครับ นี่ครับ test ให้ดูสดๆเลย ก็ประมาณนี้เลยครับนี่นะครับ25แล้วก็อัปโหลด5ครับประมาณนี้เลย สำหรับถ้าท่านใดจะเอาไปใช้ในแคมปิ้งก็ใช้ได้นะครับคือเราจะเปลี่ยน Router เปลี่ยนตัวนี้ครับตัวอะแดปเตอร์นะครับเราก็ไปซื้ออะแดปเตอร์ USB มาใส่ ก็ได้ครับตัวนี้ก็ผมก็ว่าตอบโจทย์คือมันจะเสถียรกว่าตัว Pocket Wi-Fi ที่ส่วนใหญ่ใช้กันนะครับ แต่ว่าความ การขนย้ายหรือว่าการเดินทางมันก็จะไม่สะดวกเท่า Pocket WiFi นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ เท่าที่ทดสอบมาก็โอเคดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ทดสอบกันให้ดูครับ เผื่อท่านใดสนใจที่กำลังจะซื้อก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ โอเคเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ NBLife Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาติดตามกันต่อว่าเราจะไปรีวิวอะไร หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ